รู้ทันโลกรับมือตลาดการเงินที่ผันผวนสูงกับ K-WealthPLUS Series เศรษฐกิจไม่แน่นอน ตลาดการเงินผันผวนสูง ลงทุนยังไงให้รอด มาเจาะลึกมุมมองการลงทุนแบบเน้นๆ จากคุณสุธีวัน พงธราธิก KAsset Investment Expert กันเลย จากสถานการณ์ความผันผวนของตลาดในปัจจุบัน การกระจายความเสี่ยงถือเป็นกลยุทธ์การลงทุนที่ตอบโจทย์ แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะบางคนอาจไม่รู้ว่าต้องเลือกสินทรัพย์อะไร สัดส่วนเท่าไหร่ หรือควรปรับพอร์ตถี่แค่ไหน นั่นก็เลยเป็นที่มาของ K-WealthPLUS Series กองทุน Multi Asset ที่เน้นกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ทั่วโลก ด้วยการผสานความเชี่ยวชาญของสองค่ายการลงทุนชั้นนำ ระหว่าง KAsset และผู้นำการลงทุนระดับโลกอย่าง JP Morgan Asset Management ที่มีประสบการณ์ในแวดวงการลงทุนมานานกว่า 150 ปี แต่คำถามสำคัญคือ แล้วกองทุนนี้โดดเด่นกว่ากองทุนอื่นยังไง 1. ลงทุนครบ จบในกองเดียว กระจายการลงทุนทั้งหุ้น ตราสารหนี้ และสินทรัพย์ทางเลือก เรียกได้ว่าลงทุนง่ายไม่ต้องแยกกองให้สับสน 2. ยืดหยุ่นทุกสถานการณ์ เพราะปรับพอร์ตอย่างรวดเร็ว ช่วยสร้างโอกาสในการรับผลตอบแทน และ 3. ทีมงานที่บริหารกองทุนมีความเชี่ยวชาญระดับโลก มั่นใจด้วยงานวิจัยเชิงลึก และอัปเดตข้อมูลในพอร์ตอย่างสม่ำเสมอ โดย partner ระดับโลกอย่าง JP Morgan Asset Management กองทุน K-WealthPLUS Series ยังมีกลยุทธ์การลงทุนที่เป็นระบบด้วยการกระจายการลงทุนตามมุมมองระยะยาว ซึ่งให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการจับจังหวะตลาด หรือลงทุนตามปัจจัยระยะสั้น นอกจากจุดเด่นที่ว่ามาแล้ว ช่วงเวลานี้ยังเป็นจังหวะลงทุนที่น่าสนใจอีกด้วย เราลองมาฟังมุมมองเชิงลึกของ Fund Guru จาก KAsset Investment Expert กันดีกว่า ว่าทำไมถึงต้องลงทุนในเวลานี้
ในสภาวะตลาดที่ผันผวนแบบนี้ การกระจายการลงทุนในทั้งหุ้นและตราสารหนี้จะสร้างความสมดุลให้กับพอร์ตและลดความผันผวนได้โดยรวมค่ะ นอกจากนี้ตลาดยังเผชิญกับความท้าทายนโยบายภาษีนำเข้าสุดโหดของสหรัฐ การดำเนินงานนโยบายดอกเบี้ยของเฟด รวมไปถึงความตึงเครียดด้าน geopolitical ล้วนสร้างความไม่แน่นอนให้แก่ภาวะการลงทุน การกระจายการลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลาย จึงเป็นแนวทางที่สำคัญที่จะเสริมความยืดหยุ่นในการปรับพอร์ตและรองรับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
และเพื่อตอบโจทย์สไตล์การลงทุนที่หลากหลาย KAsset จึงคัดสรร 3 กองทุนใน K-WealthPLUS Series มาแนะนำ เริ่มจาก K-WealthPLUS Balance ที่เน้นลงทุนตราสารหนี้ประมาณ 70%และหุ้น 30%เหมาะกับคนรับความเสี่ยงได้ปานกลาง หรือค่อนข้างต่ำ ไม่ชอบความผันผวนมากจนเกินไป ถัดมากับ K-WealthPLUS Speed Up ที่เพิ่มสัดส่วนการลงทุนในหุ้นเป็นประมาณ 65%เพื่อเพิ่มโอกาสรับผลตอบแทนที่สูงขึ้น เหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางถึงค่อนข้างสูง และมองหาโอกาสในการสร้างผลกำไรที่มากกว่า และปิดท้ายด้วย K-WealthPLUS Ultimate ตัวนี้เน้นลงทุนหุ้นได้สูงถึงประมาณ 15% เพื่อเพิ่มโอกาสการเติบโตของพอร์ตอย่างเต็มที่ เหมาะสำหรับคนที่อยากสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว และรับความเสี่ยงได้สูง และที่พิเศษไปกว่านั้น ทุกกองทุนยังมีรูปแบบ RMF เพื่อสิทธิประโยชน์ทางภาษี ลดหย่อนได้ถึง 30% ของรายได้ โดยสูงสุดไม่เกิน 500,000 บาท สำหรับใครที่สนใจก็สามารถทยอยลงทุนแบบ DCA กับ KAsset ได้ง่ายๆ เริ่มต้นเพียง 500 บาท ผ่านแอป K-My Funds ตัวช่วยการลงทุนที่พร้อมดูแลคุณในทุกสถานการณ์ Fund Perspective กับ KAsset